เขาเดียวดายนะคะ เอ้ยโน ตรงนี้เขาเขียวค่ะ สูงสุดของภาคกลางเลยนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเล 4,233 ฟุตค่ะ ผาเดียวดายนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวผาเดียวดายค่ะ
อากาศเย็นขนโปก
โอ้หนาว
เย็น เย็นมากเลย
ใช่ นี่ เขาเขียวค่ะ สูงสุดของเขาใหญ่เลยนะคะ สูงสุดของภาคกลางด้วยค่ะ ดู โอ้โห บรรยากาศเป็นไงคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ สวยงาม เขาเขียวค่ะ พอดีเลยค่ะ มาเจอน้อง ที่เราไปพักอยู่ที่รีสอร์ทเขาใจดีค่ะ พา pia nuch กับลุงเปียขึ้นมาจนจุดสูงสุดของเขาใหญ่ค่ะ สวยค่ะ เพื่อนๆดูรอบๆ เขาบอกเช้าๆมีทะเลหมอกที่นี่ด้วยนะคะ เจอกวาง2ตัวค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆเจอกวางด้วยโชคดีค่ะ2ตัวเลยค่ะ ดูไหม เห็นชัดเลยเนาะ ตอนนี้ยังอยู่ที่เขาใหญ่อยู่นะคะ ตัวนี้ชัดมาก ได้ไหม
ลงไปได้
มันไม่กัดไม่จนเหรอ
มันไม่ทำใช่ไหม
นู่นสองตัวนู่น
อุ้ยนี่ตัว
ไม่
พี่นุชลงไปเลยครับ
ใหญ่ด้วย
เผื่อเขามาไล่
ลงได้นะ
จน
ค่ะ กวาง2ตัวไกลๆค่ะ3ตัวนะ ตัวหนึ่งกำลังเดินอยู่
ผมไปเที่ยวอย่างนั้นก็เจอแต่ม้าป่า
อ๋อ
ม้าลายอ่ะ
เออเออ
ม้าลาย
และที่เห็นแดงๆนี่ก็คือโป่ง ดินโป่งที่ช้างกินค่ะ
ม้าลายแล้วก็หมูป่าเดินมาเป็น สี่ห้าตัวมันเดินเป็นกลุ่มตรงนี้ มันไม่เดินมาถึงนี่เลยเนาะ บอกไปนอนบอก